ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ เซอร์บิ๊กนะครับผมจะพามาเบิ่งการแต่งคันเร่งเนาะนะครับ เป็นคลิปที่หลายคนรอคอยนะครับผม เซอร์บิ๊กกะบ่มีเวลาได้เฮ็ดลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะเฮ็ดให้ FC นะครับผมเบิ่งนะครับผม การแต่งคันเร่งเนาะ แต่ว่าของผมนี่แต่งมาแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าแต่งจุดใดแน่นะครับผม ซึ่งสำหรับรถที่มีเทอร์โบหรือว่าบ่มีเทอร์โบก็ตามนะครับ ที่เป็นของจอห์นเดียร์นะครับ ซึ่งรอบนี่มันจะเร่งได้น้อยแฮงนะครับผม เวลาเฮาดันดินนะครับ หรือว่าไถเนี่ย เกียร์ A4 B1 สิ กำลังมันจะมาบ่เต็มที่นะครับผม ดันดินไปแน่ รอบมันก็ทรงจะดับๆ แน่บ่ดับแน่นะครับผม นะครับ เฮาก็มาเบิ่งไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าถ้าบ่แต่งเดิมๆ นี่ มันก็จะดันได้แค่เกียร์ ถามว่า A4 ได้บ่ แต่ว่ามันก็ได้ครับ แต่ว่ามันหอบดินได้บ่เต็มที่นะครับผม งานไถจั่งซี้มันก็จะบ่เต็มที่เนาะ มันจะได้แค่ A3 นะครับ จะได้แบบว่าดันดินหลายๆ นะครับ ไถเลิกๆ นี่ก็ต้อง A3 นะครับ ซึ่งรถเดิมๆ มันจะได้แค่ส่ำนั้นนะครับ สำหรับจอห์นเดียร์นะครับผม 40 แรงไปจนถึง 65 แรงนะครับผม ก็เบิ่งคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับผม การแต่งคันเร่งง่ายๆ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม แต่ว่ารับรองว่าคันนี้บ่ได้จูนปั๊มเนาะนะครับ บ่ได้จูนปั๊ม เป็นรถผมเองนะครับ 5050D 50 แรงม้าเทอร์โบนะครับผม นะครับ นี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งคันเร่งครับ คันเร่งของเซลบิ๊กนะครับ มันจะสูงๆ เนาะ สูงๆ เพราะว่ามันจะเร่งรอบหลายๆ นะครับ รอบส่งดันดินดันหยังสิมันจะได้ดีนะครับ รอบมันจะบ่ตกนะครับ ถ้าเดิมๆ นี่ยากครับ <laughs> ถือว่ายากเลยแหละนะครับผม เพราะว่ามันจะดับแน่บ่ดับแน่นะครับ สำหรับรถจอห์นเดียร์ พี่น้องเห็นฟอร์ดบ่ รอบส่งแบบใดก็แบบนั้นแหละนะครับ เอานะครับผม เข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้คือคันเร่งนะครับผม ผมนี่มันจะสูงๆ เนาะ เพราะว่าผมแต่งคันเร่งมา ถ้าเดิมๆ นะครับผม มันจะเร่งอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ กดลงไปปุ๊บ รู้สึกว่าคันเร่งแข็งนะครับ แต่ว่าอันนี้อ่อนเลยนะครับผม นี่ แต่งจนอ่อนเนาะนะครับ การแต่งคันเร่งก็บ่ยากครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งหูคันเร่งครับ เห็นบ่ หูเดิมมันจะอยู่นี่เนาะ ซึ่งมันจะเร่งได้บ่หลายนะครับ เร่งได้น้อยๆ เฮาก็ต่อเสริมออกมาครับผม ตัดเหล็กแปะๆ มาใส่ เหล็กก็เอาความหนาประมาณนี้แหละ ของเก่ามันนี่แหละนะครับผม ตัดมาแล้วก็เชื่อมเลยนะครับผม เชื่อมใส่ตรงนี้นะครับ นี่ เอา นี่ครับผม เอาซื่อกันเลยนะครับผม ให้มันออกเฉียงๆ มาแนวสีนะครับผม เห็นบ่ นี่นะครับ ซึ่งคันเร่งมันเฮ็ดให้คันเร่งอ่อน <laughs> เพราะว่าหูมันยาวขึ้นนะครับ มันก็จะอ่อนนะครับ เร่งมันก็จะบ่แข็งนะครับผม เร่งได้หลายกว่าเก่าพร้อมนะครับ เพราะว่าคันเร่งสูงขึ้น เห็นบ่ นี่นะครับ ซึ่งนะครับผม รถ 40 50 นี่ต้องเฮ็ดเลยนะครับผม เพราะว่ารอบเขาจะล็อกรอบมานะครับ ทางบริษัทจอห์นเดียร์นะครับ ทางโรงงานเนาะ เพิ่นก็ล็อกรอบไว้ เพิ่นก็สิคิดว่ามันจะประหยัดน้ำมันแหละนะครับผม แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ผมคิดว่ามันบ่แม่นครับพี่น้อง ซึ่งรถถ้ามันออกกำลังได้บ่สุด บ่ได้เต็มที่จั่งซี้ มันอืดๆ เนาะ มันก็สิส่งดับแหน่บ่ดับแหน่ ซึ่งนั่นแหละครับ แฮ่งเป็นตัวกินน้ำมันเลยนะครับ นะครับ มาที่นี่นะครับ เฮาก็มาคายนะครับ ตัวล็อกคันเร่งนะครับ อยู่ข้างปั๊มแยกนะครับ อันนี้คือหน้าตาของปั๊มนะครับผม อยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับนะครับ เฮาก็มาคายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ปกติมันจะมีพลาสติกเขียวๆ นะครับผมครอบไว้นะครับ รัดอยู่ตรงนี้ ผมก็ใส่ไขควงแปนะครับ ไขควงแบนนะ ตอกออกเลย เอาฝาพลาสติกถิ่มนะครับผม แล้วก็คายน็อตเบอร์ 10 ตัวนี้ออกนะครับ ปกตินะครับ มันจะเร่งได้อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ มันจะชนหัวน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตตัวเมียนี่มันจะชนก่อนนะครับ ผมก็คายน็อตตัวนี้ออกนะครับ คายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็หมุนออกมานะครับ ให้มันยืดมาพี้อีก ซึ่งเวลาเฮาไปกดคันเร่งเบิ่งปุ๊บนี่นะครับผม แต่ว่าต้องต่อหูก่อนเด้อนะครับผม ให้มันเร่งจนสุดเลยนะครับผม จนสุดคันเร่งหมดละนะครับผม มันสิชนพอดี ผมก็ตั้งให้มันชนพอดีเลยนะครับนี่ เห็นบ่นะครับ มันจะชนพอดี เพราะว่ามันเร่งได้หลายกว่าเก่านะครับ ถ้ารอบเดิมๆ นี่บ่น่าจะเกิน 1,200 2,200 นะครับผม สำหรับรอบรถไถจอห์นเดียร์ ผมก็จำบ่ได้เนาะ ผมแต่งมาโดนละ แล้วก็ตัวนี้มันก็รอบมันก็เร่งได้อยู่เกือบ 3,000 หมดแล้วครับ อันนี้คือเดิมๆ นะครับ ซึ่งเวลาเราดันดินนะครับ เกียร์ B1 A4 จั่งซี้ มันจะส่งรอบก็คือแบบว่าเราดันได้ตลอด ดันอุ้มหลายๆ เลยนะครับ แต่ว่ารอบเราบ่ตกนะครับ คือกันกับฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ รถไถฟอร์ดเพลาเดียว ย้ำว่าเป็นฟอร์ดเพลาเดียวนะครับผม ส่งรอบดันดินได้แบบนั้นเลยนะครับ น้ำมันก็ ถ้ารถมันบ่อืดนี่ น้ำมันก็จะประหยัดนะครับผม ถือว่าประหยัดนะครับ ผมคิดว่านะ ดันดินนะครับ มันก็ประหยัดกว่าเก่าอยู่ เพราะว่าถ้าเดิมๆ นี่มันก็ดันได้แค่เกียร์ A3 นะครับ ถ้าที่ไปดัน A4 B1 สิ โอ้ รอบมาได้บ่เต็มที่ กินน้ำมันครับผมนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ นี่แหละครับผม ก็คายหัวน็อตตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่ามันมีพลาสติกครอบ เราก็เอาไขควงแปต่อออกเลยนะครับผม ต่อออกเลย คายตัวนี้ออกปุ๊บนะครับผม เลื่อนมามันสุดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเอามือไปกดคันเร่งเบิ่งนะครับผม แต่ว่าต้องต่อหูก่อน มันจั่งสิจักนะครับ ว่ามันเร่งได้หลายส่ำใดนะครับ เร่งจนสุดปุ๊บนะครับ นี่ ผมสิตั้ง นี่คือมันเร่งสุดแล้วนะครับผม สุดส่ำนี้ผมก็เอาหัวน็อตมาชนไว้พอดีนะครับ ชนไว้พอดีเลย คือเร่งส่ำนี้เร่งสุดแล้วนะครับผม รอบมันก็จมเกือบอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ แต่ว่ารถสำหรับมีเทอร์โบนะครับ หม้อพักนี่ ผมไปผ่าออกนะครับผม ผ่าหม้อพัก ผ่าสั้นมันออก ผ่าไส้ออก เอาไส้ออกหมดเลยนะครับผม แต่ว่าที่นี่นะครับ ถามว่าคอปูกับคอหม้อพักแนวนี้ ตัวใดรอบมาดีกว่ากัน สำหรับรถเทอร์โบนะครับ ข้อปูนี่ จะส่งรอบได้ดีกว่าหม้อพัก หม้อพักนี่รอบนี่ตกไปหลายเลยครับพี่น้องครับ สำหรับรถ 50 50D นะครับ หรือว่ารถพวก 65 พวก 55 เกียร์คูณ 12 นะครับผม พวกนั้นมันจะมีเทอร์โบเนาะ รอบมันจะตกนะครับ ถ้าใส่หม้อพักแนวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้อปูนะครับ ข้อที่ตรงที่ผมใส่รอบก่อนนะครับผม รอบมันนี่จะ คือมันเหยียบลงไปนี่ รอบมันจะไปตามคันเร่งเขาเลยนะครับ สำหรับข้อท่อตัวนั้นนะครับผม อันนี้ผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าผมลองคักแล้วล่ะนะครับ โอ้ บักอย่างคักเลยครับ ผมลองมาแล้ว ไถไฮ่นี่ หรือว่าดันดินจั่งซี้ ข้อตัวนั้นนะครับ ข้อปูตัวนั้นนั่น มันจะส่งรอบได้แบบว่าเหยียบลงไปปุ๊บนี่คือรอบลงตามคันเร่งเขาเลย แต่ว่าตัวนี้บัดนี้รอบมันจะตกครับ มันจะตก มันต้องค่อยๆเล่นรอบหน่อยหนึ่งนะครับผม สำหรับหม้อพักเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นชั้นตันไว้นะครับ เพราะว่าอากาศระบายออกมาปุ๊บนะครับ เทอร์โบนี่ มันจะมาชนตัวนี้ก่อน แล้วค่อยระบายอากาศลงมานะครับ มันจะบ่เหมือนพวก 45 40 จั่งซี้ พวกนั้นบ่มีเทอร์โบนี่ รอบเขานี่คือบ่ต้อง หม้อพักบ่ต้องผ่าก็ได้ ก็คือรอบเขามันจะออกได้เต็มที่เลยนะครับ บ่ต้องรอรอบ สำหรับรถที่บ่มีเทอร์โบนะครับผม แต่ว่าคันแต่งคันเร่งจั่งซี้มันก็จะดีกว่านะครับผม คือเร่งได้หลายขึ้น เดี๋ยวจะลองไถให้เบิ่งครับผม เกียร์ B1 เนาะ B1 A4 จั่งซี้นะครับ มันจะเฮ็ดได้ ซึ่งถ้ารถเดิมๆนี่ยากครับ ถามว่าได้บ่ มันก็ไปได้ครับ แต่ว่ารอบมันเร่งได้บ่เต็มที่นะครับ มันก็เป็นคล้ายๆว่ารถสิดับแหน่บ่ดับแหน่จั่งซี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนครับผม นะครับ เดี๋ยวสิลองเร่งรอบให้เบิ่งนะครับ ถ้ารถเดิมๆนะครับ เห็นบ่ รถเดิมๆนี่มันจะเร่งได้อยู่ นี่ ถ้ารถเดิมๆมันอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ถ้ารถเดิมๆนี่มันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็จำบ่ได้เนาะ <laughs> พี่น้องก็ผู้ใดรถที่ใช้รถ 50 50D อยู่ก็ไปลองเร่งเบิ่งนะครับผม แต่ว่ามันอยู่ประมาณนี้ล่ะ 2,000 น้อยๆนี่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้สำหรับที่ผมแต่งคันเร่งมาแล้วนี่ คันเร่งครับ อ่อนนะครับ มันจะบ่แข็งคือเก่านะครับ เหยียบสบายนะครับผม บ่ปวดกล้ามเนื้อเนาะ เดี๋ยวสิลองเร่งให้เบิ่งจนสุดนะครับผม ว่ามันเร่งรอบได้หลายส่ำใดนะครับ เห็นบ่ครับ รอบเกือบฮอด 3,000 นะครับ รอบมาเร็วนะครับผม เห็นบ่ แต่ว่าถามว่าเคยเหยียบจำบ่ บ่เคยครับ <laughs> เต็มที่ก็อยู่ประมาณ 2,000 นี่แหละ เฮาใส่รอบอยู่ประมาณส่ำเก่า แต่ว่าเฮาเฮ็ดเผื่อไว้ เพราะว่าเฮาเอาไว้ส่งรอบนะครับ เวลาเฮาดันดินรถเฮามันสิดับสิหยังสิ เฮาก็มันสิส่งรอบได้นะครับผม เอาเดี๋ยวจะลองไถให้เบิ่งบาดนะครับผม เกียร์ B1 นะครับ A4 นะครับ ซึ่งถ้ารถเดิมๆนี่ผมบอกเลยว่ายาก เดี๋ยวคลิปนี้เสี่ยบิ๊กจะไถให้เบิ่งเลยนะครับผม นี่ใส่ผานพวนนะครับ ผานห้าของกลกิจครับผม ใบ 24 นิ้วนะครับ เอาเดี๋ยวลองไถให้เบิ่งครับผม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับผม เดี๋ยวเสี่ยบิ๊กจะขึ้นขับให้เบิ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไถเกียร์ B1 ให้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับผม เป็นไงครับ อันนี้บ่แม่นว่าไถตื้นๆ นะครับผม เลิกเติบนะครับ เลิกเติบ นี่นะครับ ไฮ่ดินทรายเนาะ เข้าเลิกพอสมควรแล้วครับผม ผาน 5 เนาะ นะครับ เข้าเลิกกว่าผาน 6 แน่นอน <laughs> นะครับ สำหรับผาน 5 นะครับ ใส่ตัวขาไปตอนนั้น ทางพู้นผมใส่เกียร์ B1 กลับมาใส่เกียร์ A4 นะครับผม เป็นไงครับ นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันเบิ่งครับผม นะครับ แต่ว่ารอบในการไถนี่ผมใส่รอบอยู่ 1,600 ถึง 1,800 นะครับ บ่ถึง 2,000 นะครับ เป็นไงครับพี่น้อง ฟังจากเสียงรถก็ได้ แต่ว่าสำหรับรถเทอร์โบนี่ เสียงมัน ผมว่ามันบ่สู้คอปูนะครับผม คอปูรอบมาดีกว่านะครับ ดีกว่าตัวนี้หลายเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ 40 แรง พวก 45 แรงจั่งซี้นะครับ รอบบ่ต้องไป พวกคันเร่ง พวก <laughs> ข้อท่อนะครับ เฮาบ่ต้องไปแต่งเลยก็ได้ เพราะว่าพวกนั้นรอบมันจะมาเร็ว เพราะว่ามันมีเทอร์โบ อันนี้เทอร์โบ ถ้ารอบมันบ่ถึง 1,500 มันก็จะ เทอร์โบทำงานได้บ่เต็มที่ รอบมันก็จะบ่มาบ่เต็มที่ปานใดนะครับผม บ่คือรถที่บ่มีเทอร์โบนะครับผม แต่ว่าถ้าเทอร์โบเขาได้ทำงานเต็มที่แล้วนี่ รอบมันก็จะไปดีกว่าพวกนั้นนะครับผม มันเอาไว้ส่งรอบปลายๆ ครับผม รถม้วนนี่นะครับ ก็ลองไปเฮ็ดใช้กันเบิ่งครับผมนะครับ มันสิดีหรือบ่ดี แต่ว่าผมการันตีได้เลยว่าดีกว่าเก่าแน่นอน น้ำมันนะครับ ก็รอบมันบ่ตก มันก็จะบ่ค่อยเปลืองน้ำมันท่อตัวเก่านะครับผม อันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับผม ก็ลองนำไปใช้เบิ่งครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ